รองเท้านิรภัย กับการก่อวินาศกรรม คำว่า
Sabotage.
แปลว่าการก่อวินาศกรรม ซึ่งถ้าหากเราเปิดเว็บไซต์ของกระทรวงแรงงานนะครับ เราก็จะได้พบกับความหมายของคำคำนี้อย่างชัดเจน ซึ่งให้ความหมายเอาไว้ว่า เป็นการกระทำของลูกจ้างเพื่อขัดขวาง หรือก่อกวนการทำงาน เพื่อที่จะบ่อนทำลายนายจ้างนะครับ ตั้งแต่การกำจัดผลผลิตไปจนถึงการทำลายเครื่องจักรและวัสดุโดยสงบนะครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับรองเท้า safety เพราะรองเท้าสามารถเปลี่ยนได้ง่าย แต่เท้ามนุษย์นั้นเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เท้าของมนุษย์มีความซับซ้อนเป็นอย่างมาก เท้าทั้งสองข้างของมนุษย์เนี่ยนะครับ ประกอบไปด้วยกระดูกทั้งหมดมากถึง ห้าสิบสอง ชิ้น ทำงานร่วมกันกับข้อต่อ หลอดเลือด เอ็น กล้ามเนื้อ และเส้นประสาทมากมาย ทำหน้าที่รองรับน้ำหนักของมนุษย์ ซึ่งช่วยให้คุณเนี่ยนะครับ สามารถที่จะเดินวิ่ง หรือว่ากระโดดเนี่ยได้อย่างเต็มที่เลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยเท้าจึงเป็นส่วนที่สำคัญของร่างกาย มนุษย์เองจึงมีการคิดค้นอุปกรณ์ที่ใช้ป้องกันเท้ามาอย่างยาวนานนะครับ ซึ่งในปัจจุบันนี้นะครับ เรารู้จักกันในชื่อที่คุ้นหูอย่างมากเลยนะครับ นั่นก็คือรองเท้านั่นเอง นักโบราณคดีนะครับ คาดการณ์ว่ามนุษย์ในสมัยโบราณนั้นเนี่ย มีการใช้รองเท้าเพื่อป้องกันเท้าจากสภาพอากาศที่เลวร้าย แล้วก็สภาพต่างๆที่เป็นอันตรายเนี่ยมาอย่างยาวนานเลยนะครับ โดยส่วนใหญ่และวัสดุที่ใช้ในการทำรองเท้านั้นเนี่ยไม่แข็งแรงทำให้เกิดการย่อยสลายได้โดยง่าย จึงไม่เหลือหลักฐานให้นักโบราณคดีได้พบเห็นได้อย่างง่ายดาย แต่จากการศึกษาสภาพกระดูกเท้าของมนุษย์ดึกดำบรรพ์นะครับ ตั้งแต่ช่วง สี่หมื่น ปีถึง สองหมื่นหกพัน ปีก่อนเนี่ยเราพบว่ากระดูกหัวแม่เท้าเนี่ยมีขนาดเล็กลงเรื่อยๆนะครับ นักโบราณคดีจึงสันนิษฐานว่าสาเหตุที่เป็นแบบนั้นก็เพราะถูกรองเท้าบีบรัดนั่นเอง สำหรับหลักฐานรองเท้าชิ้นแรกนะครับ ที่ถูกค้นพบเลยเนี่ยเป็นรองเท้าแตะที่พบในถ้ำฟอร์ตร็อกนะครับ รัฐออริออนสหรัฐอเมริกา ซึ่งมีอายุประมาณ เก้าพัน ปี แล้วก็ถือเป็นรองเท้าที่เก่าแก่ที่สุดในโลกตอนนี้นะครับ สำหรับจุดกำเนิดของรองเท้านิรภัยหรือรองเท้า safety นั้นนะครับ ก็ต้องย้อนกลับไปในศตวรรษที่ สิบหก ตอนนั้นชาวฝรั่งเศสแล้วก็ประเทศใกล้เคียงเนี่ยมีการใช้ซาบอตนะครับ ซึ่งตัวนี้ทำมาจากไม้ทั้งชิ้นนะครับ ทำให้กลวงแล้วเราก็สามารถที่จะสวมใส่ได้ ชาวฝรั่งเศสและประเทศใกล้เคียงนะครับ ใช้ซาบอตในการป้องกันเท้าตอนที่ทำการเกษตรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของการป้องกันวัว หรือป้องกันม้าเนี่ยเหยียบเท้านั่นเอง และในยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมนะครับในช่วงนั้นการเปลี่ยนคนงานที่ได้รับบาดเจ็บมีค่าใช้จ่ายที่ถูกกว่าการซื้อหรือผลิตอุปกรณ์ป้องกันการบาดเจ็บเป็นอย่างมากนะครับด้วยสภาวะทางเศรษฐกิจที่ตกต่ำด้วยสภาวะการที่คนถูกกดขี่ข่มเหงทำให้เกิดการประท้วงอย่างกว้างขวางคนนะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีการใช้ซาบอตในการป้องกันเท้าอยู่ด้วยนะครับ ในการประท้วงครั้งนั้นนะครับคนงานก็ได้ใช้ซาบอตนี้ในการทำลายเครื่องจักรของนายจ้างและวิธีการแบบนี้มีการใช้อย่างแพร่หลายในการประท้วงด้วยนะครับจึงทำให้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า
Sabotage.
จึงเป็นที่มาของคำว่า
Sabotage.
ซึ่งแปลว่าการก่อวินาศกรรมนั่นเอง หลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับอยู่ในช่วงปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบสองนะครับถึงสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสองความปลอดภัยในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับได้กลายเป็นประเด็นสำคัญมีหลายประเทศออกกฎหมายที่มีบทลงโทษและก็บทปรับที่รุนแรงมากนะครับหลายบริษัทในยุคนั้นจึงต้องคิดวิธีการเพื่อที่จะป้องกันอุบัติเหตุเกิดขึ้น เพื่อไม่ให้เกิดผลกับบริษัทหนึ่งในมาตรการที่จำเป็นเลยก็คือการป้องกันอุบัติเหตุที่เกิดจากเท้านั่นเอง ในยุคนั้นนะครับจึงมีการผลิตรองเท้านิรภัยขึ้นมาอย่างจริงจังนะครับที่ประเทศเยอรมนีนะครับ ซึ่งเป็นประเทศแรกที่มีการผลิตรองเท้าที่มีหัวเหล็กให้พนักงานได้ใช้ในการทำงานเพื่อป้องกันของตกหรือว่าป้องกันของมากระแทกเท้านั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ รองเท้าดังกล่าวเนี่ยก็เกิดการใช้อย่างแพร่หลายทั่วโลกนะครับ และเนื่องจากการผลิตรองเท้านิรภัยนั้นนะครับออกมาอย่างมากมายและมีความหลากหลายเป็นอย่างมากนะครับทำให้ในปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม โอชา ซึ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐของอเมริกานะครับก็ได้ออกกฎหมายบังคับเรื่องมาตรฐานของรองเท้านิรภัยขึ้นนะครับ และหลังจากนั้นมาก็มีมาตรฐานต่างๆออกมาอย่างมากมายนะครับซึ่งปัจจุบันนี้ก็มีข้อกำหนดของโอชาซึ่งต้องเป็นไปตามมาตรฐานของ เอ เอส ที เอ็ม ของอเมริกา หรือมาตรฐาน อี เอ็น ของยุโรปนะครับหรือมาตรฐานของ เจ ไอ เอส ของประเทศญี่ปุ่นแต่ถ้าในประเทศไทยนะครับ รองเท้านิรภัยนะครับก็ต้องผ่านมาตรฐานมอกหรือ ที ไอ เอส เป็นอย่างน้อยนะครับ จากอดีตเมื่อหลายหมื่นปีที่ผ่านมา มนุษย์มีวัฒนาการในการป้องกันการบาดเจ็บจากเท้าที่แตกต่างกันออกไป ทั้งนี้เนื่องจากมนุษย์รู้ดีว่าเท้านั้นเป็นอวัยวะที่สำคัญในการดำรงชีวิตเป็นอย่างมาก ยุคเริ่มแรกของรองเท้านิรภัยนั้นเกิดจากการป้องกันเท้าในงานเกษตรกรรม ป้องกันสัตว์เหยียบเท้า แต่ในปัจจุบันนั้นนะครับอันตรายที่เกิดจากเท้ามีมากขึ้นแล้วก็รุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะในการทำงานทั้งภาคอุตสาหกรรมการเกษตรและก็งานก่อสร้างต่างๆจึงจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทุกคนต้องมีรองเท้านิรภัยติดไว้ประจำตัวเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่คาดไม่ถึงที่อาจจะเกิดขึ้นกับเท้านะครับ อย่าลืมนะครับ รองเท้าสามารถเปลี่ยนได้ แต่เท้ามนุษย์เปลี่ยนไม่ได้ สวัสดีครับ